ดูครับนกยูงรำแพนนะ อย่าไปทำมันลูกมันจะตกใจลูก เห็นไหม มันตกใจนะ นี่ครับ มันแพน มัน จับคู่นะครับ เพื่อนอยู่ฝั่งนั้นลูก มันหันหน้าหนีเลยเห็นไหม เพื่อนไปอยู่ตรงนั้นอย่าเดินมาอย่าเดินมา นี่ครับ นี่ตัวเมีย นี่ตัวผู้โอ้สวย เพื่อนให้อาหารมันเร็ว นี่ครับมันฤดูผสมพันธุ์มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอมันผสมพันธุ์เสร็จหมดฤดูกาลแล้วมันก็จะผลัดขนหางออกนะครับ ขนหางก็จะสั้นลง นะครับ แล้วพอถึงฤดูผสมพันธุ์อีกทีมันก็จะเริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นจนเต็มแบบนี้นะครับ ถึงฤดูผสมพันธุ์พอดีหางก็จะเต็ม มันก็จะใช้แบบเอาไว้เกี่ยวสาวนะครับ
พ่อหนูอยากเปิดอ่ะ
เปิดสิ อันนี้ให้อาหารเป็น นี่ครับ อาหารสุนัขนะครับสามเม็กนะครับ อันนี้คือสามมิกนะครับ นี่คือให้มาตลอดตั้งแต่เขาเด็กๆเลยนะครับ ตอน ประมาณได้ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนนะครับ ก็เริ่มกินเป็นอาหารเม็ดแบบนี้นะครับ นะครับ ปกติ ตอนที่เป็นเด็กๆจริงๆก็จะให้เป็น อ่า ให้เป็นอาหาร ลูกไก่นะครับ อาหารลูกเจี๊ยบนะครับ เพื่อนเพื่อน นกจะออกแล้วลูก ไปปิดประตู ไปปิดประตูเร็วๆ เดี๋ยวมันจะออก อุ้ย ทำเบาๆทำเบาๆอย่าปิดแรงลูก นี่ครับ อาหารก็ดูแลง่ายมากนะครับ ผมก็ให้ในถังแบบนี้เลยนะครับ เอาแขวนไว้ เดี๋ยวเขาก็จะกินเองนะครับ ก็ถังหนึ่งก็อยู่ได้นานนะครับ ถ้าเลี้ยงไม่เยอะไม่หลายตัวก็สองตัวนี่ก็อยู่ได้ ถังหนึ่งก็น่าจะอยู่ได้ หลายอาทิตย์นะครับ สองสามอาทิตย์ได้นะครับ ถังประมาณนี้นะครับ เกือบเดือนนะครับ อยู่ได้ ถ้าไม่หลายตัวนะครับ มีสองตัว แล้วก็ อาหารแบบนี้นะครับ อย่าอย่าทำลูกอย่าทำมามาออกมา ระวังเหยียบขี้นะ เวลาเราให้ อาหารแบบนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าไข่มันจะเยอะนะครับ ไข่ ไข่ปีนึงเนี่ยจะไข่อยู่สองครั้งนะครับ ฤดูกาลเขา จะไข่อยู่สองครั้ง จะไข่ตั้งแต่ช่วงเมษานะครับ พอไข่ชุดหนึ่งได้แล้วก็ไข่อีกชุดหนึ่งนะครับ ให้อาหารเป็นอาหารสุนัขตัวนี้นะครับ สามมิกเนี่ย อ่า เหมือนไข่เขาจะได้เยอะนะครับ รอบหนึ่งได้ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ฟองนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ต่อตัวนะครับ ตัวเมีย ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ ถ้าอายุเขาได้เต็มที่นะครับ ก็จะ ได้อยู่สัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ถึงสามสิบฟองเลยนะครับ ที่เคยได้ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่า แต่ถ้าอาหาร ถ้าอาหารไม่ดีนะครับ ไข่ก็จะไม่เยอะนะครับ อันเนี้ยอาหารเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันให้ไข่เยอะจริงๆครับอันนี้แล้วก็ติด ติดกับทุกตัวนะครับ แต่ว่าการที่จะติดหรือไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับตัวตัวผู้ด้วยนะครับ ตัวผู้ ถ้าตัวผู้ผสมดีก็จะติดลูกดีนะครับ ก็ไข่ก็จะมีเชื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ